ขอบคุณไปรุ่นแรกไปรุ่นแรกไปที่สองสามสี่ห้าไปรุ่นแรกรุ่นแรกรุ่นแรกจากหุ่นแม่ครับจุ๊บเด็กเขาเหมือนไลด์ดีเลยนะครับ